ท่านผู้ชมตอนนี้ตี 5กว่าเดี๋ยวจะไป ยามโตงแต่อีกหน่อยตอนนี้ยังมืดอยู่เลยถนน เดี๋ยวจะออกไปดักรอก่อนเจ้าของเขาเนาะ ดูเส้นทางสิมืดแสนมืด แล้วก็ทางที่จะเดินทางไป วันนี้ว่าจะไปแต่ตีเช้ามืดหน่อยเพราะเดี๋ยวกลัวขโมยจะมาขโมยเพราะเคยมีประวัติ โจรเขาไปแอบลัก เอาปลาก่อนเจ้าของเนาะเดี๋ยวตอนนี้ดูที่เส้นทางที่จะเดินไปลำบากแสนลำบากเนาะชีวิตหาอยู่แนวกินอย่างอีสานบ้านเราครับเดี๋ยวตามไปดูด้วยกันเลยเนาะ ว่าจะได้ปลาหรือเปล่าเนาะตอนนี้ก็แสงสีทองสลัวก็มองไปเห็นแวบๆเหมือนกันแต่ยังมืดอยู่นะตอนช่วงนี้ท่านผู้ชมครับไปโตนดูสิมืดเฉียวไกลแสนไกล ท่านผู้ชมครับตอนนี้แม็กสลัวสลัวสีทองที่มองไปเห็นด้านหน้านั้นน่ะ ซึ่งแสงสลัวตอนเช้าสว่างสวยออกมาแล้วตอนนี้อยู่ที่ห้วยระวีนะครับอีกหลายกิโลที่กว่าจะไปถึง โตงของพี่เอกตอนนี้กำลังรอเจ้าของผมมาก่อนตอนนี้แสงที่มองเห็นด้านหน้านั่นคือแสงตี 5กว่าๆซึ่ง แสงของวันใหม่ก็กำลังจะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับดูสิสีออกจะนวลเขียวๆหน่อยหนึ่งยังไม่ขึ้นเป็นสีทองเรืองรองเด้อ เนี่ยท่านผู้ชม เป็นห้วยระวีเป็นน้ำห้วยมองไม่เห็นนะเห็นนิดๆหน่อยๆด้านล่างอ่ะซึ่ง ระดับน้ำก็กำลังขึ้นมาบ้างแล้วล่ะเนื่องจากฝนมันตกเมื่อวานก่อนติดกันโดยที่พายุเข้านะครับนี่ไงสะพานห้วยระวีอาจจะมองไม่เห็นเนาะเพราะน้ำมันมืดเช้ามืดเลย ต้องรออยู่แถวนี้แหละเดี๋ยว พี่เอกเขาจะมาเราค่อยไปพร้อมกับเจ้าของเขาดูสีรถสีเขียวเฉียวเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อตายายเมื่อกี้ตกหลุมตกร่องนิดหนึ่งแต่ก็โอเคไม่เป็นไรเพราะเส้นทางที่เดินมามันอาจจะมีหลุมบ่อบ้างนะครับ เสียงไก่ขัน เสียงไก่ขันท่านผู้ชม เสียงมอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วมั้งท่านผู้ชมพี่เอกน่ะ น่าจะใช่ ป้า ไปเลยเนาะ ป้าเดินนำไปเลยไปเลยฮะ เดี๋ยวค่อยไปถึงค่อยอันเดียโอเค ตามพี่เอกกำลังมาแล้วล่ะตอนนี้มองไปด้านหน้าก็ แสงสลัวสลัวอยู่ท่านผู้ชมกำลังจะสว่างได้ที่แล้วเนื่องจากตอนนี้หน้านี้เริ่มจะหน้าหนาวจะเหยียบย่างเข้ามามันจะ โอเคไปทุกคน เราไปกัน อีกไกลครับอีกหลายกิโล นี่พี่เอกกำลังมาแล้ว แสงสีเขียวเขียวเพราะเป็นจากกับกล้องด้วยดูสิบรรยากาศยามเช้าๆวันนี้วันที่ 29 เห็นตามที่ กรมอุตุหรือพยากรณ์อากาศเขาแจ้งว่าพายุ เข้ามรสุมเข้าวันนี้วันสุดท้ายของ ที่เขาแจ้งมาเนาะจะเป็นไปตามดังที่กรมพยากรณ์อากาศแจ้งหรือไม่นั้นก็ต้องรอดูเนาะแต่วันนี้บรรยากาศมันจะสดใสโปร่งมาพอสมควรเนาะณขณะนี้ก็ตี 5ก็น่าจะครึ่งแล้วแหละดูลักษณะแล้วนะตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปยามโตงท่านผู้ชมตอนนี้ข้างหน้านั้นคือเจ้าของคือคุณเอกรัตน์นั่นแหละ ไกลแสนไกลจากทางลูกรังก็มาสู่ลาดยางเดินทางกันไปหาอยู่แนวกินเด้อพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งคงจะไปถึงเนาะพอดูแสงบรรยากาศสว่างเริ่ม สว่างได้ที่แล้ว โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังจะเข้า พี่กำลังขับเข้ามาแล้ว โอ้ย ดูสิร่องทางเส้นทางเดินไปทุลักทุเล แสนสาหัสทีเดียวแต่เราก็ไม่ละความพยายามท่านผู้ชม เพราะปลามันงามงาม เดี๋ยวเราจะรถไว้นี่แหละเดี๋ยวตามพี่เอกลงไปดูว่า จะได้ปลาเยอะเท่าไหร่เนาะตามไปดู มาถึงแล้ว ไหนดูสิ เนี่ยน่ะปลามาแล้วนี่โอ้มันมืดอยู่เลยท่านผู้ชมโอ้นี่ไง หลายตัว <coughs> หลายตัวอยู่เหมือนกัน
ไม่ ตอนกลางวัน
ฮะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนปลามันจะกระโดด ดูสิน้ำโอ้ย โหน้ำไหลแรงจน ดูสิเสียงน้ำไหลแรงแรง แรงมากเลย ดูเสียงน้ำสิ น่ากลัวเนาะเสียงน้ำไหลแรงมากเลย เริ่มสว่างแล้วนี่ เริ่มสลัวมาแล้วแสงเรืองรอง ได้แล้วบ้างเพกโอ้โหดูสิท่านผู้ชมตอนนี้มาถึงโตแล้วนายดูปลาก่อน ดูปลาที่เดินไป อ๋อยังมืดอยู่มองไม่เห็นหรอกร่มรื่นจนต้นไม้เนี่ยยามเช้าๆนี่ บรรยากาศยามเช้าๆ สดใสทีเดียวอากาศ น้ำมาไหลแรงกว่าวันนั้นอีกแหละ จะลองนั่นดูว่า มีปลามากน้อยแค่ไหนพี่น้อง เยอะไหมนอน
ยองจะโดนเลย
ติดแต่หอยช่วงนี้น่ะ ไปต้มแล้วก็ใส่ แค่มากินกับส้มตำอร่อยนะหอยน่ะ บ่ไม่มีปลาบ่
ไม่หอยมันปลาไง
อ๋อ
เหยียบ
วันนั้นไม่มีหอยปนเลยนะ เมื่อวานก็โอ้
โอ้นี่ไร
โหนี่ปลา
โอ้ไรเราเป้แต่ไม่น่ามีหอยเลย
ช่วงนี้หอยมันผสมมาด้วยปกติ
โอ้
ทำไม ไปดูก่อนพี่น้อง บ้านนะพอได้ไหม มดกัดมันที่แสบเลย บนนั้นนะโอ้โหสุดยอดเลยเมื่อวานก่อนปลาเพียบเลย เนี่ยมากระโดดอยู่นอกอันเนี้ยเลยดูสิตัวนี้น่ะ โอ้โห นั่นแหละ เอากระป๋องก่อน หอยมันผสมมาด้วยเที่ยวนี้น่ะ
หอยไม่น่าผสมเลย
นั่นน่ะสิ
ไร
โอ้ยวันนั้นน่ะปลาสวยเกิน เมื่อวานน่ะปลาเยอะ
หอยมาเยอะแยะ
รอบนั้นน่ะ
เพราะกลางวันหอยจะไม่ลง กลางคืนมันจะลง
ไม่น่าล่ะกลางคืนหอยจะลงกลางวันปลาจะลงเปลี่ยนกัน ไม่ใหญ่ใช่ไหมไม่ใหญ่ไม่ต้องเอาไปปลอง
ไม่ถ้าคนเขาขยันน่ะ บางทีไอ้
มันเล็กเกิน
แกะไว้น่ะต้มแกะตู้เย็นน่ะ
อันนี้หอย
ได้แน่นอน
ดูน้ำไหลแรงแรงท่านผู้ชมแรงมากเลยไหลลงไปนู่นนะ ดูแมลงปอบินว่อนหมดเลย
เสียดายอันนี้แหละ เนี่ย หอยเลย
หอยมันปนมาหน่อยหนึ่งรั่วน่ะ
โอ้ใจร้อน มีถ้าไม่มีขยองกันเนี่ย
โอ้โห
มันจะสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ ปลาเท่านั้นเลย เดี๋ยวต้องไล่ๆมาก่อน อันนี้เราจะใส่ลงไปก่อน
ล้างหอยออก
ใช่
แต่ค่อยเอาปลา
เสียดายเนาะ
เนี่ยโอ้โหปลาไหลด้วยปลาไหล
โอ้โหมันปน เหรอ
ปลาไหลปุ๊บ
ตัวใหญ่ใช่ไหม <laughs> ได้ปลาไหลด้วย นี่มาแล้วโอ้โห เฮ้ยตัวปลาไหล <laughs> ดูท่านผู้ชมเอาไปต้มเปรตไหม เดี๋ยวจัดแจงไว้ที่เดิมก่อน นี่โตงเขาท่านผู้ชมดูสิ สว่างมาแล้ว แมงปอบินกันว่อนเลย
สวยไม่มีอะไรชนเลยเนี่ย มีแต่ปลาล้วนๆน่ะ
เดี๋ยวจัดแจงเรียบร้อยก่อนท่านผู้ชมตอนนี้สว่าง เต็มที่แล้วดูที่ปลาเห็นไหม มันรอที่จะลงจะขึ้น เพราะฤดูกาลมันวันเวลายังอยู่เยอะ เดี๋ยวพอปลายฝนต้นหนาวเดือนพฤศจิกาตุลานั่นแหละ มันจะลงมาจากนู้น แล้วก็มาเป็นทางออกเส้นนี้เป็นทางออกของเขา เนี่ยออกไปเส้นนี้ แหล่งของปลาไว้ป้องกันมันกระโดดมาเพราะปลาตัวโตมันจะกระโดดข้าม มาลงนี่เลยนะ ข้าวก็ตั้งทองเริ่มจะออกรวงแล้วดูสิอวบอันทีเดียวต้นข้าวโอ้ย ปลากระโดด เห็นไหมปลาช่อนอ่ะ นี่คือ ปลา เป็นฝูงเลยอ่ะ โอ้ปลา สุดยอดเลยท่านผู้ชมเอ้ย ดูสิ โอ้ ปลามันดูสิ ดูแมลงปอมันบินเยอะเลยไปตามกอข้าว ปลาตัวเบลอเบลอเลยท่านผู้ชมคิดว่าน้ำมันตื้นๆนะเนี่ย
เนี่ย
จริงบ่ โว้ย มันประมาทมากเลยมันคิดว่าน้ำมันตื้นโอ้น้ำลึกนะเนี่ย
ครับ
บ่
พี่เห็นลงดูตรงนี้อ่ะผม คันนานี้สูงมากเลยนะ
บ่
เออ
โอ้ ที่หน้าปลามันอยู่ ไอ้นั่นตัวอย่างนี้แหละอำพรางตัวอยู่แถวนี้แหละเต็มหมดเลย โอ้ดูสิ รถน้ำแข็งไปส่งแล้วท่านผู้ชมวิ่งไปนู่นเลยโอ้โห โอ้โหปลาตัวใหญ่ โอ้
ปลาดุกไม่มี ปลาดุกยังไม่ขึ้นหรอก
หอยเพียบเลย ท่านผู้ชมเนาะดูบรรยากาศ
นู่นแหละ ประมาณ9
อันนี้เนี่ยหอยปังหอยปังบ่อันนี้หอยเชอรี่
หอยหนา
อันนี้หอยนานี่เนื้ออร่อยเนื้อนุ่มเนื้อไม่กระด้างไม่เหนียว เดี๋ยวแยกก่อนเอาแต่อันตัวใหญ่ๆอันเล็กๆก็ให้ เอาแต่ตัวใหญ่ไปใช้ได้ไอ้ตัวใหญ่ๆเป้งๆท่านผู้ชมนี่สิ นี่ตัวใหญ่ๆ มันเนี่ยตัวโต ตัวใหญ่ๆนะ หอยเชอรี่ผสมหอยนาน่ะโอเคท่านผู้ชม เก็บภาพบรรยากาศไปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันในคลิป ถัดไปผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ นะครับเก็บหอยไป สวัสดีครับเด้อเจอกันใหม่เนาะ